นิ่ง
เด็กเส้นนี้นะครับ เด็กเส้นนี้นะครับเส้นนี้
เอา ตรง พัก เอา ตรง เหยียบ พัก เอา ตรง เหยียบ พัก เอา ตรง ไป พัก เลิกทำ เอาตรง ไป พัก เลิกทำ เอา ตรง ตรงหน้าระดับ มือลง ทางขวาระดับ มือลง ทางขวาระดับ มือลง ซ้ายระดับ มือลง ซ้ายระดับ มือลง ห้าถอดหมวก ถอดหมวก หัวหมวก ถอดหมวก หัวหมวก คนแถวไปหลัง ระยะตั้งแถว นิ่ง ขวา หัน หาหัน ขวา หัน ขวา หัน หัน หัน
เมืองยังไม่เลิกเลยฮะ
ซ้ายหัน ไป หัน
เจ้าของสถานที่
หัน
ไม่ปกติไปฝึกราชภัฏ
เปลี่ยนเท้า เปลี่ยนเท้า หลัง หัน
มือหน่อยมือหน่อย
วิ่งหน้าวิ่ง
หน้ามา จ้างหน้ามาเท่าไหร่เนี่ย
เปลี่ยนเท้า วิ่งหน้าวิ่ง กันทำ หลังทางขวา เอาหยุด
ยกยกขาสูงๆหน่อยนะยกขาสูงๆ พุ่งกับบอกพุ่งกับบอกยกขาสูงๆ พุ่งกับบอกให้ยกขาสูงๆ พุ่งกับบอกให้ยกขาสูงๆ
เรียกเอา ไป หัน ด้านแถว เฮ้ย ไป หัน ตรวจอาวุธ ตรวจอาวุธ เกียร์อาวุธ ไป หัน หัก เอา ลง ขวา หัน ขวา หัน ซ้าย หัน ซ้าย หัน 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 ลงหน้าระวัง ตาวัด เรียเอา ลงหน้าระวังตา วัด เรียเอา ทางขวาระวัง ตาวัด เรียเอา ทางขวาระวังตาวัด เรียเอา ทางซ้ายระวัง ตาวัด เรียเอา ทางซ้ายระวังตาวัด เรียเอา พร้อมอาวุธ พร้อมเอา ลงหน้าระวัง ตาวัด เรียเอา ลงหน้าระวังตาวัด เรียเอา เรีย เอา ถอดหมวก สวมหมวก ถอดหมวก สวมหมวก ห้าติดดาบปลดดาบ ติดดาบ ลดดาบ ติดดาบ ลดดาบ ติดดาบ มาแถวไปหลัง ระยะตั้งแถว นิ่ง พัก ไปพัก กลับหลังทางขวา ลบการ ซ้าย แอบซ้าย ทัน
จบเลยมาเนี่ย